สวัสดีค่ะ ดิฉันศาสตราจารย์ ดร.โกสุม จันทร์สิริ อาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์ และหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางวิจัยด้านไบโอเซนเซอร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ สำหรับในวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอผลความสำเร็จในโครงการการพัฒนา ดีเอ็นเอ ไบโอเซนเซอร์ เพื่อตรวจหาเชื้อลิสทีเรียในผลิตภัณฑ์อาหาร ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสวก.ค่ะ ชุดทดสอบนี้ผ่านการทดสอบค่าความถูกต้องได้แก่ค่าความไวและค่าความจำเพาะเบื้องต้นในห้องปฏิบัติการแล้วนะคะ จุดเด่นของวิธีการนี้ก็คือเราสามารถพัฒนาชุดทดสอบเพื่อลดเวลาที่ใช้ในการตรวจวิเคราะห์ เพื่อให้ทราบผลอย่างทันทีในระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที เป็นการลดการใช้เครื่องมือที่มีราคาสูง และสามารถตรวจหาเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรคได้ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตในตัวอย่างของผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์อาหารค่ะ ดังนั้นชุดทดสอบนี้จึงเหมาะสมสำหรับในการใช้ห้องปฏิบัติการและภาคสนาม ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการของภาคเอกชน เหมาะสมที่จะนำไปใช้ในการเฝ้าระวังการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรียดังกล่าวในอาหาร หรือแม้แต่ในกระบวนการผลิตอาหารนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเชิงพาณิชย์ที่มีราคาสามารถแข่งขันกับวิธีอื่นๆทางการตลาดได้ต่อไปค่ะ